มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องการวางแผนการเงินบัญชี ภาษี กฎหมายสำหรับ SME ค่ะ เราต้องเข้าใจงบการเงินเบื้องต้นก่อนนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเจริญเติบโตในอนาคตค่ะ สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจก็คือ ธุรกิจจะต้องมีรายได้ แล้วก็มีกำไรจริงไหมคะ จึงจะเป็นธุรกิจที่เจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การวางแผนการเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ธุรกิจจะต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่ายถึงจะมีกำไร เราจะต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบค่ะ ตั้งแต่เราต้องรู้ว่ามีอะไรเป็นรายจ่ายสำหรับธุรกิจบ้าง เราต้องควบคุมรายจ่ายยังไงบ้าง เพื่อให้มันอยู่ในแผนงานนะคะ ถ้าหากรายได้มันน้อยกว่าที่เราวางแผนเอาไว้ เราจะต้องทำยังไง เรื่องด่วนที่เราต้องทำก็คือ ต้องหารายได้เพิ่มค่ะ แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงคะ การทำบัญชีให้ถูกต้องตั้งแต่แรกสำคัญมากๆค่ะสำคัญมากกว่าหลายคนคิดนะคะ และการมีบัญชีเล่มเดียวค่ะ คือพื้นฐานของการทำธุรกิจให้เติบโตแล้วก็มั่นคงนะคะ เพราะการมีบัญชีเล่มเดียว แล้วก็ลงบัญชีอย่างตรงไปตรงมาให้ถูกต้อง เราจึงจะสามารถใช้ตัวเลขมาวิเคราะห์การเงินได้ค่ะ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สัดส่วนของต้นทุนมันไปหนักอยู่ตรงไหน มันมีต้นทุนอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง มันมีต้นทุนตัวไหนที่ลดลงไปบ้างนะคะ การเจริญเติบโตของธุรกิจของเรา มันเป็นยังไง รายได้มันมาจากสินค้าตัวไหน รายได้สินค้าตัวไหนที่มีแนวโน้มลดลง การวิเคราะห์ตัวเลขอะค่ะ มันทำให้เราได้ทั้งเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมลูกค้านะคะ มันเกิดจากการวิเคราะห์ยอดขาย วิเคราะห์ต้นทุนแต่ละตัวนะคะ ผลจากการวิเคราะห์ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ทิศทางของธุรกิจกำหนดทิศทางของธุรกิจได้ และรู้ว่าความเสี่ยงของธุรกิจเรา หรือจุดอ่อนของธุรกิจของเราอยู่ตรงไหนค่ะ ในช่วงแรกของการทำธุรกิจนะคะ เราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนิติบุคคลก็ได้ค่ะ เพราะมีคำถามเข้ามาหลายครั้งเลยว่า ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจต้องจดทะเบียนนิติบุคคลเลยไหมอาจารย์ ต้องจดทะเบียนบริษัทเลยไหมนะคะคำตอบก็คือว่า ถ้าเราจดทะเบียนบริษัทนะคะ จดทะเบียนนิติบุคคลค่ะ เราจะมีภาระหน้าที่ผูกพันตามมาทันที อย่างแรกก็คือ เราต้องจัดทำงบบัญชีการเงินนะคะ เราต้องส่งงบบัญชีการเงินทุกปีค่ะนะคะ และมันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการทำงบการเงินนะคะ ค่า audit ค่าตรวจสอบนะคะ ซึ่งมันเป็นรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายแน่นอนทุกปีนะคะ ยกเลิกบริษัทในภายหลังเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกว่ามากค่ะ และอาจจะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การเริ่มต้นจดทะเบียนบริษัทนะคะ มันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนในวันแรกที่เราเริ่มต้นธุรกิจค่ะนะคะ เราอาจจะไปจดทะเบียนบริษัท เมื่อตอนที่เรามั่นใจว่าธุรกิจของเราไปได้ดีแล้ว มีกำไรแล้ว มีลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วพร้อมเจริญเติบโต เราถึงจดทะเบียนนิติบุคคลตอนนั้นก็ไม่สายค่ะ การจดทะเบียนนิติบุคคลค่ะ มันก่อให้เกิดผลทางด้านบวกกับลูกค้าค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ธุรกิจของเราเติบโตระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ควรจะจดทะเบียนนิติบุคคลค่ะ เพราะมันจะทำให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้นนะคะทำให้เรามีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ และทำให้เราสามารถขยายธุรกิจได้ด้วยค่ะ เมื่อเราจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ เราก็มีโอกาสไปกู้เงินจากสถาบันการเงินค่ะ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปทำสัญญากับลูกค้ารายใหญ่นะคะทำ partnership กับ partner รายอื่นก็ได้ค่ะ นี่คือสาระสำคัญถ้าเราจะจดทะเบียนบริษัท แล้วมันก็มีคำถามว่า เราควรจะจดทะเบียนบริษัทเมื่อไหร่ดีล่ะ เมื่อรายได้ถึงเท่าไหร่ หรือเมื่อทำไปแล้วนานเท่าไหร่นะคะ ในเบื้องต้นให้คิดแบบนี้ค่ะว่า เราอาจจะเริ่มต้นจดทะเบียนบริษัทที่รายได้อาจจะแตะ 1 ล้านบาทก็ได้ค่ะ หรือ 1.8 ล้านก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อเรา 1.8 ล้านแล้ว เราจะต้องจดทะเบียน VAT ค่ะ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง เราจะตั้งจากตัวเลขนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อทำให้เรารู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยพร้อมจะเจริญเติบโตแล้วนะคะ การจดทะเบียนนิติบุคคลในขณะนี้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่กระทรวงพาณิชย์อีกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อเราคิดจะจดทะเบียนนิติบุคคลหรือจดทะเบียนบริษัทนะคะ หลายๆคนก็บอกว่า โอ้โห นี่ต้องเริ่มต้นจากการคุยกับสำนักงานบัญชี หรือไปหาทนายความใช่ไหมนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องใช้เงินเป็นหมื่นๆค่ะ หรือหลายหมื่น เพื่อดำเนินการจดทะเบียนนิติบุคคลให้กับเรา แต่ตอนนี้นะคะ การจดทะเบียนนิติบุคคลสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ โดยที่ทำผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปกระทรวงพาณิชย์ด้วยซ้ำไปค่ะ เราสามารถจะทำเองได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นบริการที่ภาครัฐจัดให้ผู้ประกอบการค่ะ เพิ่มความสะดวกแล้วก็สามารถจะทำได้เองอย่างถูกต้องเลยนะคะ อยากให้ท่านดูคลิปนี้ค่ะ ระบบจดทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือ e-registration ค่ะ ทำให้ท่านได้รับความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สามารถจะทำได้เอง ไม่ต้องเสียสตังค์ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
E-Registration ง่ายเพียงปลายนิ้ว ผู้ประกอบการที่อยากยื่นคำขอจดทะเบียนผ่านระบบ e-Registration ดำเนินการเพียง 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนและยืนยันตัวตน เพื่อรับ Username Password สำหรับเข้าระบบ ขั้นตอนที่ 2 เข้าระบบ e-Registration โดยใช้ Username Password ที่ได้รับจากการยืนยันตัวตน เริ่มแรก เปิดเว็บไซต์ www.dbd.go.th เลือกบริการออนไลน์ คลิกจดทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ คลิกลงทะเบียนผู้ใช้งานระบบ เลือกวิธียืนยันตัวตน ซึ่งมี 4 วิธีให้เลือก 1. eKYC การยืนยันตัวตนผ่านทางออนไลน์ 2. ยืนยันตัวตนด้วยตนเองต่อเจ้าหน้าที่ 3. มอบอำนาจให้บุคคลอื่น ยื่นเอกสารยืนยันตัวตนแทนต่อเจ้าหน้าที่ 4. ใช้ใบรับรอง Personal Certificate กรอกข้อมูลลงทะเบียนผู้ใช้งาน ยืนยันตัวตนตามวิธีที่เลือกไว้ ระบบจะส่งอีเมลเพื่อแจ้งยืนยันการเปิดบัญชีผู้ใช้ ให้ Activate บัญชีผู้ใช้ภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติ นำ Username Password ที่ได้รับจากการยืนยันตัวตนเข้าระบบเพื่อยื่นคำขอจดทะเบียน คลิกสร้างคำขอการจดทะเบียนนิติบุคคล ในกรณีนี้ขอยกตัวอย่างการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัด คลิกบริษัทจำกัด หนังสือบริคณห์สนธิ และจัดตั้งบริษัทพร้อมกันภายในวันเดียว กรอกข้อมูลเพื่อยื่นคำขอจดทะเบียน ส่งคำขอให้นายทะเบียนพิจารณา ในการจัดตั้งบริษัทจำกัดต้องมีผู้เริ่มก่อการอย่างน้อย 3 คน เมื่อนายทะเบียนตรวจผ่านเบื้องต้นแล้ว ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทผู้เริ่มก่อการ กรรมการ ลงลายมือชื่อ ผู้เริ่มก่อการ กรรมการเข้าระบบโดยใช้ Username Password ที่ได้รับจากการยืนยันตัวตน และดำเนินการลงลายมือชื่อ โดยกรอกรหัสผ่านและเลข OTP ที่ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ เมื่อลงลายมือชื่อครบแล้ว ให้ผู้สร้างคำขอเข้าระบบ เพื่อคลิกส่งคำขอให้นายทะเบียน ระบบจะนำเข้าสู่ขั้นตอนการชำระค่าธรรมเนียม หากประสงค์ขอหนังสือรับรองนิติบุคคล ให้คลิกขอหนังสือรับรองนิติบุคคล รูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ชำระค่าธรรมเนียมการจดทะเบียน รวมทั้งค่าอากรสแตมป์และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. Mobile Banking Internet Banking 2. เคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขา 3. เครื่อง ATM 4. เดบิตการ์ด เครดิตการ์ด เมื่อนายทะเบียนตรวจสอบว่าได้มีการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็จะรับจดทะเบียน ผู้ขอจดทะเบียนรับเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียน ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะจัดส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ หรือจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ
เรื่องของภาษีบริษัทหรือภาษีนิติบุคคลนะคะ หลายๆคนกลัวต้องจ่ายภาษีค่ะนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนอีกเหมือนกัน พยายามหาวิธีหลบเลี่ยงภาษีที่จะทำยังไงให้จ่ายภาษีน้อยที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ธุรกิจของเราเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนมั่นคงนะคะ เรื่องของการจ่ายภาษีการทำตามกฎหมายคือเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ ภาษีเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายนะคะ แต่มันมีวิธีค่ะ เราสามารถจะบริหารภาษีได้ โดยใช้การบริหารภาษีโดยใช้สิทธิประโยชน์ที่ภาครัฐมอบให้ค่ะ ซึ่งหลายๆบริษัทยังไม่ได้ใช้ค่ะ อาจจะเป็นเพราะไม่รู้ หรือว่าไม่ได้ใส่ใจนะคะ เมื่อเราคิดจะทำธุรกิจแล้ว ถ้าเราต้องการให้ธุรกิจเติบโตยั่งยืนมั่นคง เราต้องไม่ละเลยนะคะ ต้องจ่ายภาษีให้ถูกต้องครบถ้วน ต้องทำตามกฎหมายในทุกข้อนะคะ ที่สำคัญเลยคือ เรื่องเล็กน้อยในวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดจ่ายภาษีผิด หรือมีการหลบเลี่ยงภาษี ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคต ถ้าเกิดว่าเมื่อวันที่เราโตแล้วเนี่ยแล้วมีข่าวมานะคะ หรือถูกเก็บภาษีย้อนหลังค่ะ ตอนนั้นนะคะมันจะเสียหายใหญ่โตมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ความสำคัญกับเรื่องภาษีและข้อกฎหมายนะคะ หาที่ปรึกษาดีๆ หรือว่ามีสำนักงานบัญชีดีๆ ช่วยเราดูแลได้ค่ะ